ยังอยู่ในเรื่องของศิลปวัฒนธรรมครับ ทางสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดยโสธรเอง เปิดโตกิจกรรมตลาดวัฒนธรรม ถนนสายวัฒนธรรม ถนนคนเดิน ของดีวิถีคำเขื่อนแก้วครับ ดึงชุมชน ร่วมโชว์ศักยภาพวัฒนธรรมพื้นถิ่น สืบสานภูมิปัญญาสร้างเศรษฐกิจฐานรากแบบมีสไตล์ครับ บรรยากาศสุดคึกคักนะครับ ด้วยการแสดงศิลปะวัฒนธรรมสุดตระการตา และก็อาหารประจำถิ่นที่นะครับ หอมคลุ้งไปทั่วงาน ดึงดูดประชาชนทุกเพศทุกวัย ร่วมกันจัดกิจกรรมขึ้นนะครับ ที่ตลาดชุมชนลุ่มพุกนะครับ ตำบลลุ่มพุก อำเภอคำเขื่อนแก้ว โดยมีนายสัญชัย พัฒนวิชัย รองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธร เป็นประธานในพิธี พร้อมกล่าวพบปะชื่นชมพลังวัฒนธรรมชุมชน ที่ยังคงเอกลักษณ์ท้องถิ่นไว้อย่างมั่นคง ถือว่าเป็นพลังสร้างสรรค์ของซอฟต์พาวเวอร์จังหวัดยโสธร ที่สามารถต่อยอดสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์ได้อย่างเป็นรูปธรรม สำหรับไฮไลท์เด็ดนะครับในงานบ่ว่าสิเป็นการสาธิตและก็การจัดแสดงอาหารไทยสร้างสรรค์ โดยเชฟประจำถิ่นก็ได้แก่ ลาบปากนะครับ และก็ไก่ย่างบ้านแคน หอมอร่อยนำนะครับ เอกลักษณ์เฉพาะโต ควบคู่ไปกับการแสดงศิลปะวัฒนธรรม คีตะมวยไทย การแสดงคอฟเวอร์แดนซ์นะครับ การแสดงวงโปงลาง โดยเยาวชนสร้างสรรค์ของการประกวดจัดแสดงผลิตภัณฑ์ภูมิปัญญาชุมชน ของดีวิถีคำเขื่อนแก้ว สะท้อนความเป็นอีสานได้อย่างชัดเจนนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้บ่เพียงแต่สร้างรอยยิ้ม แต่ยังจุดประกายความภาคภูมิใจในท้องถิ่น เชื่อมโยงศิลปะ วัฒนธรรม และก็เศรษฐกิจ สู่การท่องเที่ยวที่ยั่งยืน ในแบบฉบับยโสธร เมืองแห่งเกษตรอินทรีย์ วิถีอีสานครับ